สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มา ชำต้นดาวเรืองกันนะครับ ดอกดาวเรืองนอกจากจะ ขยายพันธุ์ด้วยเพาะเมล็ดแล้วก็ยังสามารถขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งได้ด้วยนะครับ ต้นนี้สีต้นนี้ผมชำไว้ หกวันครับหกวันก็รากเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูราก นี่นะครับ ต้นนี้ยังไม่เห็น แต่มีรากแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ มีวิธีการยังไงก็มาชมกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อนอุปกรณ์ นี่ก็คือ วัสดุปลูกเราใส่ ในกระถางเล็กนะครับ กระถางตัวนี้เป็นกระถางสามนิ้วนะครับ ดินผสมผมใช้แค่ขุยมะพร้าวกับทรายนะครับ ทรายหยาบหรือละเอียดก็ได้นะครับ ครึ่งต่อครึ่งครับ นี่นะครับแล้วก็บรรจุใส่นี่ นะครับ แล้วก็เราก็จะมีต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ดอกดาวเรืองเราที่เราจะตัดยอดชำวิธีการตัดเราก็จะตัดให้เหลือข้อตา เพื่อให้ ต้นเก่าสามารถ แตกยอดได้อีกนะครับ นี่นะครับ ก็นับดูเลย ก็จะมีข้อตาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สองข้อตาสามข้อตานะครับ เราจะไว้แค่หนึ่งข้อตานะครับนี่ตรงนี้ เราก็จะตัดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เหลือไว้ตรงนี้ ก็ตัดตรงนี้ พอให้เหลือ ข้อตาที่เขาจะสามารถแตกยอดได้ด้วยนะด้วยนะครับ ผมจะพาไปดูต้นที่ ตัดไปก่อนหน้านั้น เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ต้นเก่ายังไม่เสียนะครับต้นเก่าเราก็รดน้ำบำรุงใส่ปุ๋ย ก็ออกได้ออกดอกได้นะครับออกดอกได้เหมือนเดิม สวยนะครับ มาเรามาตัดยอดกันเลยครับ ตัดเลย ตัดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เราได้ยอดออกมาแล้ว แล้วก็เอาใบออกนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เหลือไว้แค่ส่วนยอดนะครับ สามสี่ใบเล็กนะครับ เหลือไว้แค่นี้ เราก็จะได้ยอดมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ รดน้ำในกระถางก่อนนะครับ ให้ชุ่มก่อน โอเคครับ พอน้ำชุ่มแล้วเราก็หาไม้หรือหาอะไรก็ได้นะครับ มาปัก นำร่องก่อน แล้วก็ ปักลงไปเลยนะครับ แล้วก็บีบให้แน่นนิดนึง ไม่ให้ต้นมันโยกนะครับ เสียบลงไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าดินมันอ่อนละ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เราก็ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตั้งไว้ในร่มธรรมดาก็ติดนะครับ แต่ช่วงสามวันแรกก็จะเฉาหน่อย แต่เราก็อยากให้ติดเร็วเราก็ต้อง ครอบถุงพลาสติกไว้นะครับ ก็ เอาใส่กระถางเก่าๆเลยได้เลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ครอบไว้ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าหก วันก็รากยาวแล้วนะครับ เราก็เอาออกมา จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ เอาออกจากกระถางประมาณ สี่ห้า วันก็เปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยนะครับ หรือว่าปลูกลงดินได้เลยนะครับ เราก็จะได้ต้นดาวเรืองที่ ต้นเตี้ยออกดอกเร็วนะครับ ที่สำคัญ ถ้าเป็นต้นพันธุ์จากการชำยอดเราก็ พยายามปรุงดินแล้วก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยให้ เร็วกว่าเดิมนะครับให้ เขาสามารถ เลี้ยงต้นแล้วก็เลี้ยงดอกให้เขาสมบูรณ์ได้นะครับ ถ้าเราบำรุงไม่ดีดอกเขาจะเล็กลงกว่าต้นแม่พันธุ์ที่เราตัดยอดมานะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะครอบถุงพลาสติกเลยนะครับ ครับผม เราครอบถุงพลาสติกเสร็จแล้วเราก็ เอาไปตั้งไว้นะครับในที่ร่มนะครับ ก็ห้าวันห้าวันถึง เจ็ดวันก็รากยาวแล้วนะครับก็ออกมาได้เลย เราก็จะได้ต้นจำนวน ต้นดาวเรืองเยอะขึ้นนะครับโดยที่ต้นเดิมที่เราตัดไปก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็ออกดอกได้ เหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนต้นของเราได้เยอะขึ้นนะครับก็ ปัจจุบันเมล็ดดาวเรืองก็ถ้าซื้อปลีกก็ ถ้าเป็นดาวเรืองตัดดอก ก็จะประมาณตกเม็ดละ หนึ่งถึงสอง บาทนะครับ ก็ถือถือว่าเป็นราคาที่สูงเนาะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เรา ประหยัดต้นทุน ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครอยากลองไปชำปลูกไว้ดูเล่นนะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ